นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่พวกเราในรายการมื้อนี้รีแอค
พี่ฟ้าครับ
ที่อยู่จ้ะวันนี้นะจ๊ะเรามา อย่าเพิ่งสวด วันนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามากับบทสวด แต่ก็จริงแต่มาเป็นบทสวดแค่ครึ่งเดียว
อ๋อครึ่งเดียวก็ต้องมือเดียว ไม่ใช่อย่างนี้
มึงจะเป็นป่าผีเหรอคือวันนี้นะคะเรามากับ Official Trailer ของซีรีส์ในโปรเจกต์ MuTeLuv นั่นเองเพราะว่าตอนแรกอ่ะ เขาเรียกว่าครึ่งแรกไม่เรื่องแรกในโปรเจกต์เนี่ยจบแล้วเพราะว่ามี1เรื่อง4ตอนนะคะเรื่องที่จบไปก็คือหมอดูทักครับส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่าพระบิดาแกสิ มันเป็นตอนพระบิดาแกสิ
ใช่
อ๋อแบบว่าโปรเจกต์นี้จะมีอยู่7เขาเรียก7ตอนแต่ตอนหนึ่ง4 EP
ใช่
ส่วนโปรเจกต์นี้นะคะในตอนพระบิดาแกสิเนี่ยก็มีนานนี้มีน้องป่าแล้วก็มีน้องเปรม
ใช่น้องเปรม
ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Official Trailer จะเป็นยังไง ฉันอยากดูละพระบิดาแกสิจะเป็นยังไงไปดูจ้ะ
เรื่องนี้ มันก็เกิดแต่กับพลอยจริงๆค่ะ
คือภาพดีเขาทำทั้ง
ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มาจากการที่ พลอยมีความรักค่ะ
ที่กูปี4แล้วนะมึงเดี๋ยวมึงก็แห้วแดกหรอกหรือว่าคราวนี้มึงลองไปทางแบบ ซอยหมูจันทรุสติค่ะตอนนี้เขาฮิตมาก
เกลียดอ่ะ
ลาคุมซักลุกกลางงงเลยกูดลาคุมซักลุกกลาง
เท่าที่พี่ติดตามข่าวเรื่องนาทีนี้มานะมันแทบเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนแล้วว่าเราอย่าเล่นกับประเด็นนี้เลยเหอะต่อให้น้องๆทุกคนจะไม่เห็นด้วยกับกูก็ตามแต่ยังมีน้องพลอยที่พร้อมเปิดโปงความชั่วของครอบครัวจันทริสตุจันทโลสเก
จันทริสตุ ว้าว ไอ้หนุ่ม
พ่อดีใจเหลือเกินที่ได้มาพบกับลูกๆทุกคนในค่ำคืนนี้
อยู่นี่
ลูกคิดว่าพ่อไม่รู้เหรอว่าลูกกำลังคิดอะไรอยู่
กูชอบมาก
โจ๊ก
ไม่ใช่นะกูชอบมากนี่
วิธีฝึกสมาธิของครอบครัวเราจ้ะ
ฮะ
การที่เราจะเปิดโปงพวกมันได้มันยากกว่าที่คิด
พระมารดาแห่งจันทราจุติแล้ว
การจะสร้างครอบครัวของเราให้สมบูรณ์แบบจำเป็นจะต้องมีสัญลักษณ์
พระบิดาแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วพลังแห่งจันทราศักดิ์สิทธิ์จริง
ๆโลกของเรา ขาดที่พึ่งทางใจไม่ได้
ธุรกิจใหม่ใกล้ฉันเกิน
โคมคำค่ะ แกสิ
พี่โม
เฮ้ย
ตกลงลัทธินี้มัน อันตรายกว่าติงตองกันแน่อะ
ติดตามชม MuTeLuv ตอนพระบิดาแกสิทุกวันจันทร์เริ่มตอนแรก
ไม่รู้จะอึ้งอะไรก่อนดีกับความเบียวของตอนนี้ หรือจะเป็นความหล่อของนานี้ หรือว่าจะเป็นความน่ารักสุดคิ้วของน้องเปรม หรือว่าจะเป็นความโก๊ะของน้องป่าน
เออ
คือฉันน่ะโฟกัสไม่ถูก
จริง
แต่มึงตอนนี้เบียวมากจริงอะ
แล้วพระเจ้าโจ๊กก็มาโอ้ my
ก็เบียวสุดใจไปเลย คือทะลุสติของจริง จันทะลุสติ ชอบมาก
น้องเป็นน่ารักมากเลยอะ
น่ารักจริง แก้มตากระเป๋า
โอ้เว็บนั้นของนานี้อะที่เป็นจุดปลายเวทอะ
พี่ฮิรันครับ นี่เดี๋ยวเรียกให้เลย
ครับ
เดี๋ยวเรียกให้เลย
ใหม่จังเลย
พี่
หล่อมากเลยครับพี่ร้าน
โคตรปลอมอะดูออกอะ
อะไรอะ
โคตรปลอมนันนี้สาบแน่
คือแบบเอ้ย
แต่ว่าดู
น่าสนุกมาก
ดูสำหรับเอาอย่างนี้นะ ตอนเนี้ยฉันว่าปล่อยจอยได้เลย อย่าใช้สมองดู
จริง
ดูเอาแบบดูเอาหนุกอะ คือสำหรับตัว trailer ที่ปล่อยออกมาไง ฉันไม่รู้ว่าในสี่ตอนนั้นอาจจะสอดแทรกความแบบตื่นเต้นเร้าใจหรือว่าความตึงเครียดหรือว่าน้ำตาเศร้าไม่รู้ แต่ว่าตัว trailer ที่ปล่อยมามันดูแบบ ดูฮาดูแบบปล่อยจอย ดูปล่อยสมองอะดูแบบถอดสมองเอาวางไว้ แล้วก็ดูค่อยดูอะเป็นไงดูเบียวไปหมดเลยอะ
แต่คำว่าพระมารดาจุติแปลว่า น้องโดนเลงเหรอ
ก็ไม่รู้
จุติคือแบบเกิดมาแล้ว
Oh no
เนื้อคู่
คุณ
พระบิดา
ระ
Oh my god
อ่ะก็ไปติดตามดูความสนุกความเบียว ความฮาความหล่อความน่ารักความสวยกันได้นะคะ ในวันจันทร์นะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ เริ่ม 22 กันยายนนี้นะคะ2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะคะ แล้วก็ย้อนหลังได้ทาง True Vision Now เท่านั้นนะจ๊ะ
Yes
เออฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ พระบิดาแกสิจริงๆอันนี้พยายามพูดเพราะเลย
ใช่
พระบิดาสิจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหยาบคายนิดหน่อย
อันนี้หน่อย
ใช่อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อหน้าสำหรับติ่งจรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย